สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาดูหลวงพี่ผสมปูนนะครับผม ไหนว่าอะไรนะ สัมภาษณ์หน่อย
โอ้ย
หลวงพ่อว่าอะไรนะ
วัดป่าห้วยสวายกำลังสร้างโบสถ์ อยากจะมีเจ้าภาพสักหน่อย หินทรายขาดปูนเท ไม่ค่อยมีปัจจอกปัจจัยเท่าไหร่ ทางวัดทางวาก็ขาดหลวงทางปัจจอกปัจจัย
ลงมือได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
โอ้ ลงได้ 2-3 เดือนแล้วคุณโยม
อ๋อ เอาฝากเบอร์โทรมา ฝากเบอร์โทรมา ติดต่อได้ยังไง
เบอร์โทรเหรอ
ครับผม
เบอร์โทร 0868752099
ครับ เอฟซีท่านไหนอยากร่วมบุญนะครับผม สร้างโบสถ์นะ
สร้างโบสถ์ ปัจจอกปัจจัยไม่ค่อยเหลือแล้ว จะหมดแล้ว
ครับ ซื้อหินซื้อทรายนะครับผม หลวงพี่ทำเองนะ อันนี้เทปูนบ่ เทปูนนะครับผม <laughs> หลวงตาสุดท้าย สร้างโบสถ์ห้วยสวาย ก็โทยนี่ลูกเอา โทยนี่
ตา
จะกา จะเทเสาบ่
เทตอม่อวัดห้วยสวาย
อ๋อ เทตอม่อนะครับ วัดห้วยสวาย เอา ในว่าจ้างอันนี้ช่วยทำเองบ่
เนี่ยก็จ้างเนี่ย
อ๋อ จ้าง
ไม่มีผู้รับเหมา
อ๋อ
โน่นผู้รับเหมาอยู่นู่น
จ้างรายวัน จ้างรายวันเฉยๆ
นู่น
อ๋อ
หมวกสีชมพูนู่น
อ๋อ หลวงพี่อะไรนะ
ไม่รู้
ผู้รับเหมา หลวงพี่อะไร ฮัด วัดใจ
หลวงพ่อเป็นผู้รับเหมาเอง
ใครจะร่วมสมทบทุนนะครับผม เบอร์โทรที่หลวงพ่อให้ไปนะครับผม
พอแล้วบ่
ก็เพิ่งขึ้นได้ประมาณ 10% นี่แหละเนาะ เพิ่งเทตอม่อนะ โอ้ย เจอฝนตกอีก พระอาจารย์ พระครูนะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะ ใครอยากร่วมบริจาคหินบริจาคทราย สร้างโบสถ์นะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม สวัสดีครับ